ในกรณีที่เราเดินหน้านะครับขึ้นเนิน ขณะที่เราดึงจาก ดี สาม มาที่ ดี สอง เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดแนะนำนะครับการใช้งานการใช้เกียร์สำหรับรถเกียร์ออโต้นะครับมีเพื่อนๆถามมาว่าพี่ตั้มครับออยากขับรถเป็นมือใหม่อยากขับรถและถนอมเกียร์นานๆพี่ตั้มมีเทคนิคมีเทคนิคมี วิธีการขับรถยังไงให้ถนอมเกียร์บ้างอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเวลาเราขับรถนี่ครับสำหรับเกียร์ออโต้เราจะทำยังไงให้เกียร์ของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับเวลาขายต่อจะได้ไม่ต้องไปซ่อมให้เสียตรงเสียตังค์เยอะแยะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอ่าผมทำยังไงบ้างนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ลองนำไปเป็นไกด์เป็นแนวทางดูนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆนิดนึงครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไป ไปดูกันครับ อ่ะนะครับสำหรับการใช้งานเกียร์ออโต้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ วิธีการโดยปกติทั่วไปแล้วก็ขับตามปกติโดยทั่วไปนะนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเกียร์ออโต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ cvt นะครับ ก็จะมีเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะมีก็มีก็จะมีอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นรถป้ายรถใหม่ป้ายแดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ cvt กันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดรวมๆนะนะครับการใช้งานนะครับโดยปกติแล้วนะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับข้อแรกเลยก็คือการ kick down ครับการกระแทกคันเร่งกดคันเร่งเต็มตีนเออขอโทษนะครับกดคันเร่งเต็มเท้านะครับ กดกระแทกไปปุ๊บนะครับ ด้วยเกียร์ cvt เนี่ยนะครับมันเป็น เป็นสายพานคล้ายๆเส้นยางนะครับดังนั้นเวลาหมุนหมุนเร็วๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สายพานเนี่ยยืดตัวนะครับเกิดความเสียหายได้นะครับแต่ว่าด้วยตัว อี ซี ยู มันก็จะมีตัวปกป้องอยู่เพียงแต่ว่า เราก็ไม่ควรทำบ่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นการดึงนะครับดึงกระชากอย่างรุนแรงทำให้เกียร์ของเรามีปัญหาได้นะครับดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการกระทืบเกียร์นะครับการกระแทกเกียร์ลงไปหรือว่าเวลาเราออกตัวเนี่ยนะครับออกตัวจากศูนย์ความเร็วเท่ากับศูนย์เนี่ยกระแทกปั้งให้รถออกตัวเร็วๆเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับอาจจะทำให้เกียร์เราพังได้นะครับ ขับปกติเลยครับเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้ความเร็วมันไต่ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับ พอเราจะชะลอยกคันเร่งออกจากเบรกเอ้ยยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็กดเบรก ปกติแบบนี้เลยครับไม่ต้องไปกระแทกไม่ต้องไปเหยียบไม่ไม่ต้องไปคิดดาวปื้นปื้นปื้นเร่งคันเร่งใส่คันอื่นแข่งคันอื่นไม่ต้องทำแบบนั้นครับมันจะทำให้เกียร์ของเรานะครับพังได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็โดยปกติแล้วผมว่าบุคคลทั่วไปก็ไม่น่าทำนะนะครับก็ มันมันก็ไม่ควรอยู่แล้วนะครับอ่ะต่อมาครับข้อที่สองครับ ต่อมาครับข้อที่สองครับนะครับสำหรับการถนอมเกียร์ของเรานะครับนั่นก็คือเราไม่ควร ใส่เกียร์ N ขณะที่รถเคลื่อนที่นะครับ เพื่อ ที่เราจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าในตัวเกียร์เนี่ยมันก็จะมีการอัดฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับ ตัวเพื่อให้เป็นการหล่อเลี้ยงก็จะมีปั๊มฉีดนะครับ ปั๊มฉีดน้ำมันเข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเพื่อให้เกียร์มีความหล่อลื่นมากขึ้น เพื่อระบายความร้อนนะครับ ถ้าเราใส่เกียร์ N ปุ๊บน้ำมันไม่ฉีดนะครับ ตัวเกียร์ก็จะเกิดความร้อนสะสมนะครับ เมื่อความร้อนสะสมนะครับ มีการเสียดสีกันมากๆ ก็อาจจะทำให้ตัวเกียร์มีปัญหานะครับ ก็อาจจะทำให้รถทำให้เกียร์เนี่ยพังเร็วกว่าปกตินะครับ คือมันไม่ได้พังปุ๊บ ใส่เกียร์ N ปุ๊บแล้วพังเลย มันไม่ขนาดนั้นครับ รอยเสียหายมันจะค่อยสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันก็จะพังขึ้นมาปุ๊บ ในขณะที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัด ในขณะที่เราขับรถอยู่ ในบริเวณที่ห่างไกลความเจริญนะครับ ถึงจุดนั้นถ้ามันพังขึ้นมาแย่เลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ต่อมาข้อที่สามครับ ต่อมาข้อที่สามก็คือการเข้าเกียร์นะครับ เวลาเราถอยรถเข้าจอดนะครับ มันจะมีช่วงที่เราใส่เกียร์เดินหน้าใช่ไหม แล้วเราก็จะใส่เกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลัง จังหวะที่ใส่เกียร์ถอยหลัง อยากให้เพื่อนๆนะครับ หยุดรถให้นิ่งก่อน อ่ะ หยุดรถให้นิ่งก่อน มือใหม่หลายคนเหยียบเบรกไม่สุด ยังไม่รู้ว่าอ่าเหยียบเบรกสุดไหมรถเคลื่อนที่นิดนึง รถเคลื่อนที่อยู่นะครับ ก็ดึงใส่เกียร์ R เลยปุ๊บนะครับ รถจอดไม่หยุดนิ่ง ดึงใส่เกียร์ R ก็ทำให้เกียร์มันหมุนกลับไม่ทันนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ตัว converter นะครับ ตัวที่เพลาที่ทำให้ เกียร์ถอยหลังเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้นะครับ มือใหม่ถอยเข้าซอง ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ใส่เกียร์ D ปุ๊บอ่ะใส่เกียร์ถอยหลังจะถอยหลังเข้าซองเหยียบเบรกให้มิด แล้วค่อยใส่เกียร์ P ให้รถหยุดนิ่งก่อน แล้วค่อยใส่เกียร์ R นะครับ เมื่อใส่เกียร์ R ปุ๊บอ่ะแล้วก็ถอยมา ถอยมาหยุดรถให้นิ่งปุ๊บ แล้วก็ใส่เกียร์ D สับไปสับมาอย่างนี้ ให้รถหยุดนิ่งนะครับ ระหว่างเกียร์ D กับเกียร์ R ให้รถหยุดนิ่งก่อน แล้วค่อยสับเกียร์นะไม่งั้นเกียร์มันจะเกิดปัญหาภายหลังได้นะครับ อาจทำให้เกียร์พัง จริงๆ มันก็ไม่ได้พังปัจจุบันทันด่วนนะครับ นานๆเข้าเดี๋ยวมันก็จะพังในอนาคตนะครับ แล้วก็เกียร์ P ด้วยเหมือนกันนะครับ เวลาเพื่อนๆจอดปุ๊บอ่ะ รถยังจอดไม่สนิทเลยปุ๊บรีบนะครับ ท้องเสียปวดท้องนะครับ อาจจะเข้าห้องน้ำนะครับ ใส่เกียร์ P ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ลากใส่ดังตึ๊ดๆรถยังหยุดไม่นิ่งเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้เกียร์มีปัญหานะครับ ตัวเฟืองที่ล็อกคันเกียร์นี่ก็อาจจะทำให้ เกิด มีปัญหาทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้นะครับ เวลาจอดรถ ให้รถหยุดนิ่งก่อน แล้วค่อยใส่เกียร์ P จะถอยหลังเข้าซองนะครับ หยุดรถให้นิ่งก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนจากเกียร์ D ไปเป็นเกียร์ R นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเพื่อนๆจอดทางลาดชันนะ เพื่อนๆจอดปุ๊บอ่ะปกติเลยนะ เราขับรถมาปุ๊บเราก็จะใส่เกียร์ P ตึ๊บๆเรียบร้อย จอดตามห้างจอดในบ้านที่ไม่ใช่ทางลาดชัน แล้วก็ลากจากเกียร์ D ปุ๊บๆไปที่ P ได้เลย อันนั้นปกติครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆจอดทางลาดชัน ไม่ว่าจะเอียงด้านหน้าเอียงด้านหลังนะครับ ชี้หน้าชี้ขึ้นหรือว่าท้ายชี้ขึ้นเนี่ยแล้วแต่ จอดในพื้นที่ที่มันไม่ได้ราบเรียบนะครับเป็นเอียงนะครับ เราก็จะใช้เทคนิคในการจอดอีกแบบหนึ่งนะครับโดยที่เป็นการถนอมเกียร์นะครับถ้าเราจอดปกติลากไปที่ P ปุ๊บปุ๊บ รถมันเอียงใช่ไหมมันรถเราเนี่ยมันก็จะสู้กับแรงโน้มถ่วง ไหลลงมาดังนั้นเมื่อรถไหลลงมา ตอนนี้รถหยุดแล้วสิ่งที่รับน้ำหนักรถทั้งคันก็คือตัวเกียร์ มันก็จะทำให้เกียร์เนี่ยรับน้ำหนักรถทั้งคันทำให้เกียร์เนี่ยเกิดมีอาการล้าอาการเสียหายได้นะครับดังนั้นวิธีที่เราจะ ช่วยให้เกียร์ไม่ได้รับน้ำหนักเราก็ต้องเอาเบรกมือมาช่วยแทนนะครับโดยการเวลาเราจอดนะครับจอดที่ทางลาดชันไม่ว่าจะหน้าลงหรือว่าท้ายลงนะครับลาดเอียงยังไงนะครับ ขั้นตอนในการเข้าเกียร์นะครับในทางลาดชัน step มีดังนี้นะครับผมนะครับเมื่อเราเข้าเกียร์เมื่อเราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บอ่ะ เราก็จะเข้าเกียร์นะครับ จากเกียร์ D เนี่ยไปที่เกียร์ P ใช่ไหม อ่ะทำตามปกติเลยใช่ไหมแต่ขั้นตอนที่เราจอดทางลาดชันเป็นอย่างนี้นะครับเท้าเหยียบเบรก ดึงเกียร์ P ไอ้ดึงเกียร์จากเกียร์ D ไปที่เกียร์ N ก่อนแล้วดึงเบรกมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าหรือเบรกมือธรรมดานะครับเมื่อดึงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มือยังอยู่ที่คันเกียร์อยู่นะครับเรากดคันเกียร์ค้างไว้อยู่นะครับมีจะมีปุ่มอยู่นะครับกดค้างไว้แล้วยกเท้าออกจากเบรกครับ แล้วทีนี้เมื่อเรายกเท้าออกจากเบรกมันจะเกิดอาการยวบนิดนึงนะครับ นั่นก็คือว่าเบรกมือรับน้ำหนักรถทั้งคันแทน เกียร์เราแล้วนะครับเพราะตอนนี้เกียร์เราอยู่ที่เกียร์ว่างใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้เราก็เหยียบเบรกลงไปอีกทีหนึ่งปุ๊บอ่ะเหยียบเบรกเพื่อที่เราจะเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ N ไปที่เกียร์ P ปุ๊บเพราะตอนนี้เบรกมือรับน้ำหนักรถแล้วนะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องแคร์แล้วนะครับเราก็ดึงจากเกียร์ N ไปที่เกียร์ P ปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับเมื่อดึงจากเกียร์ N ไปที่เกียร์ P ปุ๊บ เราก็ปล่อยเกียร์นะครับยกเท้าออกจากเบรกปุ๊บเรียบร้อย นี่ก็คือวิธีการถนอมเกียร์นะครับไม่ให้เกียร์พังนะครับทีนี้เมื่อเรากลับมาที่รถ เราสตาร์ทรถนะครับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เท้าอยู่ที่เบรกเบรกมือทำงานอยู่ นะครับเบรกมือทำงานอยู่เท้าเราอยู่ที่เบรกเหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทรถเรียบร้อยปุ๊บนะครับเสร็จแล้วดึงเกียร์นะครับจากเกียร์ P มาที่เกียร์ D ตึ๊บอ่ะแล้วเราค่อยปลดเบรกมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าหรือเบรกมือธรรมดานะครับเมื่อเราปลดเรียบร้อยปุ๊บอ่ะเราก็ยกเท้าออกจากเบรกแล้วเติมคันเร่งไปได้เลยนี่ก็คือวิธีการถนอมเกียร์นะครับอีกแบบหนึ่งอ่ะทีนี้แล้วก็เมื่อถึงระยะนะครับระยะเวลา เช็คระยะนะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับก็จะต้องเอารถไปเช็คทุกระยะทุกหมื่นโลนะครับดังนั้นเวลาเอารถรถเราเนี่ยเมื่อถึงระยะขับรถไปนี่ไมล์ของเราเนี่ย ไอ้ระยะระยะทางที่เราวิ่งได้เนี่ยเมื่อครบหมื่นโล เราก็จะ เอารถเข้าเช็คระยะเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะเช็คด้วยนะนะไม่อย่างนั้นนะครับเครื่องยนต์มันใช้น้ำมันหล่อลื่นเนี่ย เมื่อมันน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเกียร์ใช้ไปนานๆปุ๊บมันก็จะเริ่มเหนียวข้นนะครับไม่มีความหล่อลื่นและไม่ใสแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนตามรอบระยะเวลามันก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำให้เกียร์เรานะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือน refresh เหมือนเราได้นอนหลับพักผ่อนเหมือนเราได้ดื่มน้ำสดชื่นอย่างนี้นะครับเราวิ่งมาเหนื่อยๆเหมือนเราได้ดื่มน้ำอะไรประมาณนี้นะนะครับก็จะทำให้เกียร์อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับก็จะมีอีกคำถามหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่พี่ตั้มครับเวลาผมขับรถขึ้นเขาเนี่ย ผมเปลี่ยนเกียร์เนี่ยผมต้องยกคันเร่งไหมต้องเหยียบเบรกไหมเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆก่อนนะเวลาเพื่อนๆขับรถขึ้นเขาสำหรับเกียร์ออโต้นะครับเราจะเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ D มาที่เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สองเกียร์ L นะครับหรือเกียร์ B อะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับการเปลี่ยนเกียร์ที่รถกำลังเคลื่อนที่อยู่ไปด้านหน้าอ่านะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับถึงการเปลี่ยนเกียร์เกียร์ออโต้นะนะครับการเปลี่ยนเกียร์ออโต้จะไม่เหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์ manual นะครับการเปลี่ยนเกียร์ manual นะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจแบบนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนเกียร์นะเกียร์ manual จะมีเบรกเอ่อมีคลัตช์มีเบรกแล้วก็มีคันเร่งนะครับขาซ้ายอยู่ที่คลัตช์ขาขวาอยู่ที่คันเร่งแล้วก็เบรกนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์เท้าซ้ายเหยียบคลัตช์เท้าขวายกคันเร่งแล้วเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วเท้าขวาเติมคันเร่งเบาๆแล้วก็ยกคลัตช์นะครับแล้วก็ ขับรถนะครับตามปกติเลย แต่การเปลี่ยนเกียร์สำหรับเกียร์ออโต้จะไม่เหมือนกันครับ การเปลี่ยนเกียร์ออโต้เราเท้าอยู่ที่เบรกเปลี่ยนเกียร์มาที่เกียร์ D ปุ๊บแล้วยกเท้าออกจากเบรกรถจะเคลื่อนที่นะครับเมื่อรถเคลื่อนที่ปุ๊บเราก็ไปเติมคันเร่งยกเท้าเท้าขวาจากเบรกไปที่คันเร่งแล้วเติมคันเร่งได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราจะเปลี่ยนเกียร์นะครับ ในขณะที่เราต้องการเดินหน้านะนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ออโต้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ สองสองกรณีสองสถานการณ์นะครับก็คืออย่างแรกขึ้นเขาลงเขาอย่างที่สองคือการ change เกียร์นะครับเพื่อเรียกกำลังนะครับอ่ะแล้วผมขอขอพูดเรื่องการขึ้นเขาลงเขาก่อนนะครับเวลาที่ขึ้นขึ้นเขาลงเขานะครับเพื่อนๆก็สามารถยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วมาเหยียบเบรกให้รถชะลอนะครับ รถชะลอลงปุ๊บนะครับแล้วก็เราก็ลดเกียร์จากเกียร์ D มาที่เกียร์ ดี สาม เกียร์สองหรือว่าเกียร์ L หรือว่าเกียร์ B อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็เติมคันเร่งไปนะครับกดคันเร่งไปถ้า เราขึ้นเนินก็เติมคันเร่งถ้าเราลงเนินก็เท้าอยู่ที่เบรกนะครับในกรณีที่เราเดินหน้านะครับขึ้นเนิน เราอยู่ที่เท้าอยู่ที่คันเร่งเราเติมมาแล้วปุ๊บสมมติว่าเราดึงมาที่ ดี สาม ปุ๊บอ่ะ ดี สาม ก็ยังไม่พอนะครับเราจะดึงมาที่ ดี สอง ขณะที่เราดึงจาก ดี สาม มาที่ ดี สอง เนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเรากดคันเร่งได้เลยนะครับ ค้างกดคันเร่งค้างไว้อย่างนั้นแล้วดึงจาก ดี สาม มาที่ ดี สอง ได้เลยแล้วกดคันเร่งเพิ่มครับโดยที่ไม่ต้องยกเท้าออกจากคันเร่งหรือไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับอ่าอันนี้คือวิธีการขับรถขึ้นเขานะครับถ้าเราดึงจาก ดี สาม ดี สอง มาแล้ว รถก็ยังไม่มีกำลังพอเราต้องการดึงมาที่ L หรือว่า ดี หนึ่ง นะครับเราก็ ดึงมาได้เลยโดยที่เท้ายังเหยียบอยู่ที่คันเร่งนะครับแล้วกดเพิ่มได้เลย กดตามได้เลยนะครับเพื่อเร่งรถให้มีกำลังสู้กับแรงดึงดูดของโลก สู้กับแรงชันได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกเท้าออกจากคันเร่งอ่ะอันนี้ก็จะต่างจากเกียร์ manual นะครับในกรณีที่ เรา ต้องการ change เกียร์นะครับ ข้อที่สองนะเราต้องการ change เกียร์ เราต้องการแซงนะครับเราต้องการอัตราเร่งนะครับเราขับอยู่ เราขับอยู่ที่เกียร์ D นะครับเราต้องการแซงในถนนเลนสวนนะครับ เราต้องการอัตราเร่งเราสามารถเท้าอยู่ที่คันเร่งนะครับอยู่คันเร่งแล้วดึงจาก D มาที่ ดี สาม ปุ๊บแล้วกดคันเร่งตามได้เลย โดยที่ไม่ต้องเท้าไม่ต้องยกคันเร่งหรือไม่ต้องเบรกไม่ต้องยกเท้ามาที่เบรกเหยียบเบรกเรา ดึงเกียร์แล้ว เท้าอยู่ที่คันเร่งเนี่ยค้างไว้ดึงเกียร์มาแล้วกดคันเร่งตามได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเกียร์ออโต้นะครับเราก็จะมีแรง นะครับเพื่อให้รถมีกำลังในการเพิ่มอัตราเร่งนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานของเกียร์นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไปเที่ยวขึ้นเขาลงเขานะครับแล้วขับรถขึ้นเขา รถไม่มีกำลังสู้กับแรงดึงดูดไม่มีกำลังฉุด ให้รถ ของเราเนี่ยขึ้นทางลาดชันได้เราดึงเกียร์นะครับลงมาปุ๊บเนี่ย test ก่อน มา ดี สาม ก่อนมีแรงมีแรงขึ้นมาไหมถ้าไม่มีดึงลงมา ดี สอง มีแรงขึ้นมาไหมถ้าไม่มีดึงลงมา ดี หนึ่ง หรือว่า L หรือว่าหนึ่ง หรือว่า B ก็แล้วแต่ แล้วคันเร่งเนี่ยไม่ต้องยกเลยครับ กดตามได้เลยกดตามได้เลยนะครับเปลี่ยนมาแล้วกดกดค้างปุ๊บพอเปลี่ยนปุ๊บกดตามได้เลยนะไม่ต้องยกคันเร่งไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะมันจะเหมือนเกียร์ manual ไหมเราต้องยกคันเร่งไหมแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องครับกดตามได้เลยนี่คือวิธีการเปลี่ยนเกียร์นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะนะครับมันเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนเกียร์ระหว่างเกียร์ manual กับเกียร์ออโต้นะครับก็ใช้ต่างกันนิดนึงเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆใครที่ขับเกียร์ manual แล้วมาขับเกียร์ออโต้ อันนี้คือข้อแตกต่างนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการ ความรู้นะครับที่เอามาแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆใหม่ในการขับรถนะครับเราจะขับยังไงให้เกียร์อยู่กับเราไปได้นานก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับลองนำไปปฏิบัติดูนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลอง search เพิ่มเติมได้เลยนะไอ้ที่ผมพูดมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยลอง search ดูตามในเน็ตดูได้เลยว่ามันตรงกันไหมก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูให้เข้ากับการใช้งานของเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ งงสับสนตรงส่วนไหนนะครับมีคำถามคาใจอยากยกมือถามพี่ตั้มครับอยากถามคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมก็มาตอบให้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับใครที่ยังสับสนในการขับรถยังมีปัญหาในการถอดเข้าซองจอยเข้ามาได้เลยนะครับหน้าปกแบบนี้นะครับ กดลิงก์มาปุ๊บมันก็จะเด้งไปหน้า Facebook กลุ่มนะครับเพื่อนๆก็กดปุ่มจอยนะครับกดเข้าร่วมได้เลยเดี๋ยวรอผมรับเข้ากลุ่มก็เข้ามาตั้งกระทู้สอบถามได้เลยนะครับใครยังไม่ได้เข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ